จะไปทำงานให้หน่อยอะ แน่ใจเหรอคะ เอ้าไอ้เหี้ย เทค 1 3 2 กูว่าแล้ว ว่าอะไรล่ะ ทุย เทค 1 ฉาก 3 เริ่ม แอคชั่น ไม่ แค่จะออกไปทำงานนิดหน่อยนะ ไปไม่ได้นะ พอดีพ่อต้องไปคนเดียวอะนะ เอาน่า เอาน่า ยูริ พ่อของเธอไปทำงานจริงนั่นแหละ จะไปเขาเลย เขาแค่ไปทำงานนิดหน่อย แต่เขาแค่เอาไปป้องกันตัว ว่าน่ะ แต่มันไม่เหมือนป้องกันตัวเลยวะ โอเค เดี๋ยวหนูจะเดียวก็ ไม่ต้องไปบอกคุณแม่ก็ได้นะ ทำไมเหรอคะ ไม่เป็นไร ไป let's go ฉันไม่อยากรู้เลยว่าถ้าฉันโดนจับได้เมื่อกี้จะเป็นยังไง เอาล่ะ อย่าคิดเลย เดี๋ยวมันก็คงลืมไป แต่กูไม่ลืมอ่ะ เฮ้ย นี่จะไปไหนนะ เอาตัวแต่ นี่จะไปไหนเนี่ย พอดีฉันจะจัดการเรื่อง ฉันไปด้วยแล้วกันนะ ก็ได้ ใช้พลังแสงอีกแล้ว ใช้พลังแห่งแสงอีกแล้วเหรอเนี่ย นายเนี่ย เอาเธอ ใช่ละ ไอ้กูลิ้นกูพัน มั่วไปหมด มั่วไปหมดเลยเนี่ย ใช่เหรอ พลังแห่ง โอ้โห ชิบหาย มาบ้านใครวะเนี่ย ฉันรู้ว่านายอยู่ตรงนั้น ออกมาเถอะน่า อ้าว ก็รู้แล้วนี่นา ทำไมไม่พูดบอกเต็มคำเลยล่ะ เฮ้ย ถ้าพวกมาสองคนนี้ก็จัดการนายพร้อมสองคนนั่นแหละ งั้นก็เข้ามาสิวะ ได้ งั้นลองดูสิ คราวที่แล้วฉันแพ้ คราวที่แล้วฉันแพ้แก แต่คราวนี้ระวัง มีเพื่อนอีกคนนึงก็ไม่บอก ฮะ ก็บ้าแล้ว แม่งยืนตรงนี้แม่ง อยู่พุ่มไม้ อีกคนนึงหลบหลังโซฟาแม่ง ทำไมควายอย่างนี้ เอาไอ้นี่ ไอ้จีน เดี๋ยวกูตบปากบิ้นเลยเนี่ย พูดเชี่ยเลย ขอดูหน่อยแล้วกัน ทักษะฝีมือแกยังอยู่ไหม อย่าท้าทายถ้ายังไม่ได้เห็นของจริง งั้นก็เอาสิ ถ้าแกยังไม่เห็นของจริง แกก็ยังไม่รู้สินะ โปรดติดตาม EP 2 ด้วยครับ